ซิมมันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ว้าวเผ็ด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนจ้า มื้อนี้มาพบกับน้องดาวิกาพากินแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้น้องดาได้ตำไส้ตันจ้ะพี่น้อง ตำใส่อัน30กีบพร้อมจ้ะพี่น้อง ใส่บักกอกพร้อมจ้ะ ผักมื้อนี้ก็จะมีผักสะระแหน่จ้ะพี่น้องแล้วก็ ผักสลัด ผักกาดผักกาดหินจ้ะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำจ้า ก่อนอื่นน้องดาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าพี่น้อง มามาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า ซิมมันก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
อันนี้ย่างไปแล้วด้วย
แซ่บจ้าพี่น้อง แซ่บเผ็ดแซ่บนัวจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นแบบนี้ได้อพี่น้อง ตอนนี้ก็6 โมงแลงแล้วจ้ะพี่น้อง แสงบ่มีแล้วจ้ะ เฮ้ยเผ็ด นั่นแม่ เพิ่นอยากมากินน้ำพี่น้อง อ่ะ
เดี๋ยวขอออกมาให้หน่อยดิ
เอาทางนี้
ฮะ จะอ้อมไปอ้อมไป
เผ็ดเด้อ
มากินน้ำอะไรไหม
ว้ายเผ็ดมาก
ไอ้เก๋
เพิ่นอยากกินน้ำพี่น้อง พาเบิ้งเพิ่นสิได้ให้จ้ะ เผ็ดลูก เผ็ดมาก นี่ไหนอ่ะ
คำยังไงไปทุกแห้งก่อน แล้วคำน้อยๆก่อนเผ็ดม้อย
เป็นไดล่ะบัดนี้ เผ็ดบ่ เออ อย่าเก่ง เก่งบ่ ใส่ข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง แซ่บนัวหลายจ้าพี่น้อง พี่น้อง เฮ้ยเผ็ด สิมืดแล้วจ้ะพี่น้อง หมึกจ้ะพี่น้อง อันนี้30กีบจ้ะพี่น้องคันแท้นะ เผ็ดหลายจ้ะพี่น้อง ห่อใส่จ้ะพี่น้อง เผ็ดหลายจ้ะพี่น้อง
มาแม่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  มาแม่ มาแม่ มาแม่มาแม่ ยังอ่านดีได้ยินเสียงเลย ไม่อ่อน
แซ่บจ้ะพี่น้อง มืดแล้วจ้ะ แข็งไม่หรอกพี่น้อง น้ำฝนไม่แล้วพี่น้อง ต้องไปตำกินเบิ้งเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะ เผ็ดค่ะ
เอามันดีลงมา
หมดแล้วจ้ะพี่น้อง แผงมันไม่ดอก
เอาแฟนมันที่เขาวางอยู่
น้ำฝน น้ำฝน ไปไล่สด ไปเนี่ยไล่สดไปเลย
แซ่บจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้น้องดาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้น้องดานำแน่จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า